สวัสดีครับ ผมโค้ชลูคัสอินเตอร์นะครับ หรือ อ่าบางคนเรียกผมว่า ลุงเหลิม หรือโค้ชเหลิมนะครับ แต่ผม อ่าคือโค้ชลูคัสอินเตอร์นะครับในติงบิ๊กนะครับ วันนี้ผมก็ได้พาคุณปราณีตเพชรรัตน์นะครับ ซึ่งมาเยี่ยมผมที่บ้านนะครับ คุณปราณีตผมพามาดูผู้คนนะครับที่ริมชายทะเลอำเภอขนอมนะครับ นี่คือบ้านผมเองนะครับ ริมทะเลนะครับ อ่าทะเลตรงนี้ผมอยู่มาตั้งแต่เด็กๆนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่าสวยมากๆเลยนะครับ มีเรือมีอะไรอยู่ริมทะเลนะครับ อ่าสสถานที่ร่มรื่นมากนะครับอำเภอขนอมนะครับ อ่า ผมเองไม่ค่อยได้อยู่ไม่ค่อยได้เที่ยวแล้วครับ เพราะว่าต้องไปทำมาหากินนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้นะครับ ผมได้กลับมาบ้านนะครับ อ่าสาเหตุก็ผมมาพบธุรกิจนะครับ เครือข่ายของเจเน็ตนะครับ ใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับ สร้างเงินสร้างรายได้นะครับ อ่าเมื่อผมมีรายได้อ่าพอสมควรนะครับในแต่ละเดือน ผมก็จึงกลับมาทำธุรกิจอยู่ที่บ้านนะครับอ่าโดยที่ว่าว่างวันหนึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ช่วยพ่อแม่ทำสวนนะครับ แล้วก็มองเห็นผู้คนนะครับ อ่าบอกให้คุณปราณีตดูนะครับ ผู้คนต่างก็ทำมาหากินนะครับ โดยที่อ่าไม่มีคนไปเปิดโอกาสให้เขานะครับ ว่าเขาสามารถสร้างรายได้นะครับ สร้างเครือข่ายขยายองค์กรนะครับ กับทีมติงบิ๊กนะครับ ห้องประชุมก็อยู่ในมือถือนะครับ ศึกษาเรียนรู้นะครับ แล้วก็สร้างเครือข่ายขยายองค์กรไปได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าประเทศนะครับ ตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ อ่า สาม สามสิบ อ่า หกสิบสาม ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยแปดสิบ ประเทศ ประเทศทั่วโลกนะครับ หลังจากบริษัทนี้เกิดขึ้นมาเป็นเวลา สิบ ปีเข้าไทย แปด ปีนะครับ สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคนที่ทำไม่เลิกนะครับ สิบ กว่าล้านต่อเดือนนะครับ เป็นหลักหลายๆแสนต่อเดือนนะครับ มีอีกมากมายนะครับ ส่วนผมก็อ่าเพิ่งเข้ามา สองสาม เดือนก็มีรายได้ไม่มากไม่มายนะครับ สองสามหมื่นบาทต่อเดือนนะครับ แต่มันสนุกมากๆนะครับ ตรงที่ว่าเราหยุดทำรายได้ก็ไม่หยุดนะครับ อ่าถ้าใครอ่าคิดว่าอยากจะศึกษาเรียนรู้นะครับ ก็ทักกดลิงก์ข้างล่างมาเลยนะครับ กดลิงก์มาแล้วค่อยพบกันในห้อง Go to Diamond ครับ สวัสดีครับ